สวัสดีครับ เจอเจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์มีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับของแต่ละลีกนะครับ ในอังกฤษเนี่ยมีคาราบาวคัพ เยอรมันก็มีเดฟเบโพคาวนะครับ ส่วนอิตาลีเนี่ยก็มีเกาโชเซเรียอานะครับ รวมไปถึงของสเปนเองก็มีโคปาเดเรนะครับ แต่เราคงจะไปในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพครับค่ำคืนวันอังคารมีลงเล่นกัน สาม คู่ผมเลือกเกมกริมสบี้กับเบรนท์ฟอร์ดมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ เล่นกันในช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สอบถามข่าวคราวฟุตบอล แล้วก็สอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ มาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งสองทีมนะครับ กริมสบี้ทาวน์เนี่ยเป็นทีมจากลีกทูอันดับที่หกนะครับอ่ะวันนี้เปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับสิบซึ่งฟอร์มช่วงหลังๆนี่ร้อนแรงมากนะครับกริมสบี้ทาวน์นะครับห้าเกมหลังสุด ทุกรายการนะครับฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล Trophy แล้วก็ฟุตบอลลีกทูชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ครูไป สองสาม นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับห้าเกมหลังเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยผลงานค่อนข้างดีชนะไปถึงสามเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะชนะมาสองเกมติดละบุกอ่าบุกไปชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อสองนะครับ คู่นี้เจอกัน ในลีกทูนี่ต้องย้อนไปตั้งแต่เมื่อปีสองพัน อ่า สองพันแปด สองพันเก้า นะครับเจอกันครั้งล่าสุดโอ้โหนี่ก็เกือบเกือบยี่สิบปีละเบรนท์ฟอร์ดก็ผลงานดีนะครับชนะกริมสบี้ได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับผลงานเจอกันก็เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่ดีกว่าแล้วณปัจจุบันเนี่ยฟอร์มการเล่นชื่อชั้นของทีมแล้วก็ลีกที่เล่นเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ เบรนท์ฟอร์ดน่าจะมีการ rotation นะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในซัดกับลิเวอร์พูลเนี่ยสุดมันก็ใช้ผู้เล่นชุดตัวหลักวันนี้นะพวกตัวสำรองอย่างมาเทียสเจนเซนลุยส์พอตเตอร์วิกตอรี่ยาแนลหรือจะเป็นแบ็กอย่างริโก้เฮนรี่ออนเยกาแล้วก็ฟาโบคาโยพวกนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหมดแล้วก็อาจจะผสมผสานกับผู้เล่นตัวจริงเชื่อว่าวันนี้คริสแอนดู จากชื่อชั้นที่เจอเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับเป็นทีมม้ามืดในศึกฟุตบอลคาราบาวครับผมยังมองในเรื่องของศักยภาพนักเตะตัวจริงตัวสำรองต่อให้ขนสำรองลงลงเยอะหรือว่าครึ่งทีมค่อนทีมอ่ะศักยภาพของเบรนท์ฟอร์ดด้วยระบบการเล่นวิธีการเล่นยังดูเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะบุกไปชนะกริมสบี้ได้นะครับก็ได้กำลังใจจากการชนะอ่าพรีเมียร์ลีกสองเกมล่าสุดนี่แหละฟอร์มดีมากๆอย่างที่บอกอ่ะเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะชนะกริมสบี้ได้แบบสบายๆสองลูกผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเกมระหว่างวีคอมกับฟูแล่มวีคอมเป็นทีมจากลีกวันนะครับอันดับที่สิบเจ็ดเจอกับฟูแล่มทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับที่สิบหกอ่ะคู่นี้ผมก็ชอบฟูแล่มนะครับมองคล้ายๆเกมเบรนท์ฟอร์ดที่บุกไปเยือนกริมสบี้นะชื่อชั้นห่างกว่า rotation ส่วนคนสำรองก็น่าจะชนะได้แบบสบายๆเช่นกันนะครับสองคู่ค่ำคืนวันอังคารนะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพของอังกฤษรอบสิบหกทีมสุดท้าย ชอบ สอง ทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ชี้ชัดฟันธงไปที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ฟูลแลมนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมนะครับ พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ